อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกันบ้าน Channel ครับวันนี้นะครับ ผมจะบอกอะไรอย่างนะ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ วิธีเล่น rank Master ง่ายๆเลยนะครับ Diamond ก็ทำได้นะครับ ง่ายๆเลยทุก rank นี่หว่าทำได้เลยครับ ถ้าแบบไม่มั่นใจฝีมือตัวเองนะเวลาลงเดี่ยว ไม่ต้องเอาที่หนึ่งเอาให้ได้ที่สองที่สามก็พอแล้วมันก็ได้สี่แต้มแล้วเออแต่ว่าต้องเข้าเส้นชัยนะที่หนึ่งที่ไอ้ที่ไอ้ที่สามที่ที่สองอะ ต้องเข้าเส้นชัยนะคือแบบ ไม่ต้องอะไรมาก นะไม่ต้องอะไรมากคือแบบเอาที่หนึ่งเอาที่ถ้าถ้าถ้ารู้ว่าเออที่หนึ่งไม่ไหวก็เอาแค่ที่สองที่สามก็พอแล้ว ไอ้นี่ไง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแซงได้ ผมมั่นใจฝีมือตัวเองพอ นะครับไม่ต้องอะไรมากครับ เอาที่สองที่สามก็พอแล้ว ไม่ต้องหรอกไอ้ที่หนึ่งอ่ะถ้าไม่รอดอ่ะ <laughs> สอนแบบคนขี้ขลาด นี่คือวิธีแห่งคนขี้ขลาด นี่เกรดเอสในโตแบบนี้เลยทำได้ไหมล่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ดิบอืมโอ้โหมาไวมาก อืม ไม่แซงหรอกกูจะเอาที่สามไอ้ที่สองนี่ มากูมาแล้วกูแซงแล้วมา ข้ามาแล้ว บาฟูก้า ฮัลโหล มาแล้วพี่น้องโกลเด้นนะ โกลเด้นฟิเซอร์เหรอ มาแล้วมาแล้วพี่น้องข้ามาแล้วข้าฝึกมาแล้วฝึกอะไรฝึกแพ้มาแล้ว ไม่ต้องอะไรเยอะ ไม่ต้องดิฟเยอะ นี่ไงกูว่าแล้วมึงต้องพลาดนี่ไงทำเหรอทำแดกนี่ไง แนะนำคนอื่นนี้นักไปตายได้โง่ด่าตัวเองอะไรปิ้ว ไม่ต้องอะไรมากครับเอาที่สามก็พอแล้วจริงๆที่สองที่สามอ่ะก็รอดแล้วนะครับไม่ได้มาโชว์ไก่คุณผู้ชมดูครับคือแบบ ถ้าแบบอันนี้คือจริงๆนะคือผมไม่ฟิกเอาที่หนึ่งนะแต่นี่กูขอที่สองที่สามก็พอเอออย่างน้อยกูได้แต้มสี่ก็พออ่ะพอแต้มพอที่สี่อ่ะมันได้แค่สามแต้มที่ห้าก็ได้แค่สองแต้ม นะครับเผลอๆที่ห้าบางทีอ่ะไม่ได้เลยบางทีศูนย์แต้มไม่ซ้ำเลย เอาที่หนึ่งที่สองไม่ได้ก็คือ ก็เอาที่หนึ่งไม่ได้ก็เอาที่สองที่สามคือไม่ใช่ครับหลักการโง่เลยจริงๆ คือทุกคนเล่นตั้งใจเอาที่สองที่สามอยู่ที่หนึ่งถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณครับวันนี้อาจจะโชว์โง่ไปเลยนะครับ ก็คือประมาณนี้พลาดจุดเดียวก็จบแล้ว master นั่นก็ไม่ต้องอะไรมากเอาที่สองที่สามโบนัสถือว่าเป็นที่หนึ่งถือว่าเป็นของแถมที่ได้หนึ่งแต้มอ่าคิดดีไหมอ่ะเออถ้านำโด่งก็ได้หกแต้มเนาะประมาณนี้ครับกับการลงแรงแบบโง่ๆเลยครับ <laughs> สอนอะไรได้กูโอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ